สวัสดีครับทุกคนมาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานกัน อีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่แปลงนาโคกนะครับ ตรง จุด สระแฝกนะครับ เป็นสระของพัฒนาที่ดินนะครับ ซึ่งปลูกแฝกเอาไว้ นะครับ วันนี้ที่ผมพามาก็คือจะให้มาดูนี่ครับ โครงการ ปรับหน้าดินนะครับ ปรับหน้าดินเพื่อที่จะ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว นะครับ นี่ครับก็คือแถบนี้ทั้งแถบนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเริ่มต้นโครงการเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ปีหกสี่ นะครับ ตอนนี้ก็กลางเดือนมกราคมปีหกห้านะครับ ก็ พฤษภาธันวาเอ้ยพฤศจิกาธันวามกรานะครับ ก็ประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับ คิดว่าเดือนกุมภานะครับ เดือนกุมภาหรือต้นเดือนมีนาก็คงจะเสร็จ นะครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ ผมจะ เกลี่ยหน้าดินนะครับ ตรงมูลวัวเป็นหน้าดินนะครับ ตรงฝั่งนี้ก่อนนะครับ คือทำทีละทีละครึ่งนะครับ เพราะว่า มันจะได้สะดวกในการขนนะครับ เพราะว่าเอาซาเล้งมาขนนะครับ มันจะได้สะดวกนะครับ ถ้าเกิดเราเราเราขนมาฝั่งนี้เลยนะครับ มันจะทำให้ซาเล้งเนี่ยมัน มันมันมันวิ่งลำบากนะครับ เพราะว่าพอเราเอามูลวัวมาใส่แล้วเนี่ย ดินมันจะดินมันจะหล่มแล้วก็มันจะนุ่มนะครับ มันจะทำให้รถมีภาระเพิ่มนะครับ เพราะนั้นก็เลย พยายามที่จะขนแล้วก็มาทิ้งทีละด้านนะครับ มันจะได้ไม่โดนรถย่ำด้วยนะครับ ตอนนี้ของเดิมไอ้ของเก่าเก่าเก่าก็เริ่ม ทยอยอ่าเขาเรียกอะไรทยอยย่อยสลายแล้วนะครับ ซึ่ง มันยังไม่โดนฝนนะครับ เพราะว่าเราทำกันช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ คิดว่าปีนี้น่าจะโดนฝนนะครับ คืออ่าหลังจากที่ หลังจากที่เกลี่ยหน้าดินอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วงเดือนมีนานะครับ หลังจากนั้นมันก็จะโดนความร้อนนะครับ มันเป็นหน้าแล้งนะครับ เสร็จแล้วจะโดนแดดเผาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ซึ่ง มันจะทำให้คุณภาพของปุ๋ยลดลงไปนะครับ แต่ว่ามันจะเค็มเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน อพอหลังจากเดือน พฤษภาไปแล้วฝนจะตกนะครับ พอฝนตกเนี่ยช่วงจังหวะนั้นเข้าใจว่า พวกแมลงต่างๆเนี่ยจะย่อยได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าใช้เวลาย่อยในการใช้เวลาในการย่อยประมาณสามเดือนนะครับ ก็คือมีนาเมษาพฤษภาใช่ไหมครับ มิถุนามันจะเป็นช่วง ฝนทิ้งช่วงของของที่นี่นะครับ แล้วกรกฎามันก็จะมาฝนเต็มๆนะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็สามารถที่จะ หว่านเมล็ดหญ้าเพื่อปลูกได้แล้วนะครับ อันนี้ก็พามาให้ดูนะครับ ใช้เวลาสองเดือนครึ่งนะครับก็ประมาณสี่สิบคันซาเล้งพูนๆนะครับ นี่ครับ คิดเป็นคิดเป็นน้ำหนักก็ประมาณ น่าจะเกือบสิบตันแล้วมั้งเพราะว่ารถคันหนึ่งก็ ประมาณ หนึ่งร้อย ห้าสิบถึงสองร้อยกิโลนะครับในการ ในการบรรทุกมาแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งคิดว่าสิบคันรถก็ สิบคันรถก็ประมาณหนึ่งตันครึ่งนะครับ อันนี้ก็ประมาณสี่สิบคันรถนะครับ สี่สิบคันรถก็ประมาณ สี่ สี่ก็หกตันนะครับประมาณหกตัน นะครับ ขอบสระหนึ่งขอบใช้ มูลงัวประมาณหกตันนะครับ ใช้เวลาในการขนแล้วก็ผลิตนะครับให้งัวขี้นะครับประมาณประมาณเดือนครึ่งเอ้ยประมาณสองเดือนครึ่งนะครับถึงจะได้อย่างนี้นะครับ ถ้าขายนี่ก็คงก็ตันละ สามพัน นะครับ คิดดูว่าผมทุ่มทุ่มทุนขนาดไหน นะครับ นี่ครับก็มันก็ยังดีครับก็คือหลังจากนี้ไปพื้นที่ตรงนี้มันก็จะเป็นหน้าดินที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วย เอ่อเอ่ออินอินทรีย์สารนะครับ มันจะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มีแต่ดินหน้าดินแข็งที่ไม่สามารถปลูกต้นไม้ใดได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทิ้ง ขอบสระลูกนี้เอาไว้ประมาณสองปีนะครับไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะครับสังเกตดูนะครับไม่มีหญ้าขึ้นเลยนั่นหมายความว่าดินมันเสื่อมสุดๆนะครับทีนี้ช่วงนี้ก็จะเอามูลงัวมามาทำหน้าดินนะครับหลังจากนี้ไปก็จะปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ แล้วมันจะจะทำให้สภาพดินตรงนี้แปรสภาพให้มันสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วหลังจากนั้นผมถึงจะเอาต้นไม้ใหญ่มาลง นะครับนี่คือแผนของผมนะครับซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะเพราะว่าไม่ได้กำหนดระยะเวลาไว้ครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆแล้ว ไม่ไม่รีบร้อนนะครับซึ่งเดี๋ยวพอ จุดนี้ นะครับผมเอาขี้วัว เอามูลงัวมาเกลี่ยแล้วนะครับพอมันเสร็จเต็มพื้นที่มาจนถึงตรงขอบตรงนี้แล้วนะครับก็จะ หลังจากนี้ก็จะเอามูลงัวที่ได้นะครับไป ไปเฉลี่ยนะครับไปเกลี่ยที่ แปลงโคกหนองนานะครับ เพราะว่าแปลงโคกหนองนาลักษณะดินก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรา เราขุดบ่อมาทุกปีนะครับสามปีสี่ปีนี้ขุดบ่อทุกปีนะครับตลอดเราก็รู้ว่าดินที่ขุดขึ้นมาตามขอบสระนะครับมันจะมีสภาพยังไงเพราะนั้นเนี่ย บ่อลูกใหม่ๆเนี่ยเราก็จะรู้ล่วงหน้านะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วเราต้องแก้ไขยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพอตรงนี้เสร็จแล้วผมก็จะเอา ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวทั้งหมดนี้นะครับ ที่จะได้ในรอบต่อๆไปนะครับไปปรับปรุงดินในส่วนของโคกหนองนาต่อไป นะครับซึ่งโคกหนองนาตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับยังทำไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ได้คือมันล่าช้ามากครับเพราะว่ามัน มันต้อง ต้องเตรียมลักษณะดินต้องอะไรหลายอย่างนะครับแล้วก็ ผมไม่ได้ลงทุนซื้อของนะครับผมไม่ได้เอาเงินซื้อนะครับผมใช้ผมใช้แรงนะครับ ผมใช้แรงแล้วก็ หาหาสิ่งที่มีอยู่ใน ในในแปลงของตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งที่ตัวเองมีนะครับมาลงนะครับเพราะว่าถ้าเกิด ซื้อหรือลงทุน ป่านนี้คงจะเสร็จแล้วล่ะครับ แต่นี้คือไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่ได้ลงทุนมันก็เลยช้านิดนึงนะครับแต่ว่า มันก็ดีตรงที่ว่าช้าแล้วมันได้ผลนะครับเพราะว่าเราเราลองลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วนะครับ โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการอีกโครงการนึงครับที่ คาดว่าปีนี้จะเสร็จนะครับแล้วก็จะได้ปลูกต้นหญ้านะครับเพราะว่าคาดว่าปีนี้น้ำจะมาอีกนะครับทีนี้ งัวมันจะไม่มีหญ้าให้กินนะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่นาเขื่อนนะครับ น้ำยังจมน้ำอยู่นะครับซึ่งณตอนนี้ก็ยังจมน้ำอยู่นะครับ อันที่สองก็คือ หญ้าที่ผมปลูกไว้สำหรับเลี้ยงงัวนะครับประมาณสามไร่ ตอนนี้ถูกไถทิ้งหมดแล้วเนื่องจากว่าจะต้องเอาพื้นที่ตรงนั้นไปทำแปลงโคกหนองนานะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ผมไม่มีหญ้าสำหรับเป็นหญ้าสำรองไว้สำหรับให้เป็นอาหารงัวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็จะมาชดเชยนะครับมาชดเชย ตรงตรงหญ้าเลี้ยงงัวของเอ่อของผมนะครับที่ขาดหายไปนะครับซึ่งคิดว่า จะได้เริ่มปลูกก็เดือนพฤษภานะครับแล้วก็ มิถุนากรกฎาสิงหาก็คงจะได้กินนะครับหญ้าตรงนี้ นะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันผมก็เดี๋ยวก็จะต้องหา จุดใหม่นะครับปลูกหญ้าเพิ่มนะครับเพราะว่า ขอบสระลูก ลูกนี้ลูกเดียว ไม่พอนะครับผมมีงัวตอนหน้าตอนนี้ผมมีงัวอยู่ประมาณเจ็ดตัวครับเพราะ ตรงนี้เนี่ยถ้ากินจริงๆก็ไม่เกินสี่วันก็หมดแล้วนะครับ ถ้าตัดให้กินนะครับแต่ถ้าเกิดปล่อยลงกินนะครับวันเดียวก็หมดนะครับ โอเคครับก็เลยพาไม่ดูนะครับว่าโครงการใหม่ของผมที่เริ่มทำเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ อีกไม่กี่อีกไม่กี่อึดใจนะครับก็คงจะเสร็จแล้ว นะครับหลังจากนี้ก็จะหมั่นเอารถไถเดินตามมาไถ พลิกหน้าดินไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยกล้องสะดุดนะครับหมา หมาเล่นกันนะครับ หมามาเล่นกัน ครับหลังจากนี้ก็จะเอา รถไถนะครับเดินตามมา ไถพลิกหน้าดินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหน้าดินจะพร้อมที่จะ ที่จะ ปลูกหญ้า นะครับ แล้วมาถึงเวลานั้นก็เอาไว้ดูกันอีกรอบหนึ่งครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นั้นเดี๋ยวตอนนี้หมาหมารบนะครับหมา หมารบผมนะครับ นั้นเดี๋ยวผมเอา ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว รอบหน้ามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโครงการจะแล้วเสร็จหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วจะได้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะเป็นออกมาเป็นหน้าตายังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ